ข้างหน้าผมคือตลาดสดนครไทยลาดพร้าวร้อยหนึ่งหรือที่เรียกว่าตลาดร้อยหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งข้างหน้าก็จะจะมีสถานีรถไฟฟ้าสถานีลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะใครจะมาตลาดร้อยหนึ่งก็มาสถานีนี้ได้ ว้าวเราลงภาคใต้หรือไงเนี่ยเมโนลาด้วยไม่ใช่ ซึ่งเราจะลงบันไดก็ได้หรือลิฟต์ก็ได้แล้วก็เดินมาทางนี้นะก็จะไปถึงตลาดร้อยหนึ่งเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าตลาดร้อยหนึ่งเขาขายอะไรได้อันดับแรกคือผลไม้เลยละ แล้วก็เครื่องสังฆภัณฑ์นะจะไปวัดไปวานะ เนี่ยมีหลายร้านเลยให้เลือกนะ ใครที่จะทำบุญอะไรก็มาซื้อได้นะ ขนมไทยก็มีเยอะเลยครับผม เนี่ยขนมขนมไทยเนี่ย หรือจะเป็นกับข้าวก็มีเนี่ยกับข้าวก็เยอะเลยใครที่ไม่อยากทำกับข้าวก็มาซื้อกินได้ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมจีนเนี่ยมีหลายน้ำยาเลย เส้นสดก็มี หรือจะมาซื้อเครื่องครัวอะไรก็มีเนี่ยถุงเถอก็มีหมดเลยนะ เนี่ยใครที่เปิดร้านเนี่ยก็มีถุงมีถ้วยโฟมมีอะไรเยอะเลยแต่ตลาดสดถ้าไม่มีผักก็ไม่ได้นะนี่จุดนี้ก็เป็นผักเป็นไข่เป็นอะไรมาเลือกซื้อเลือกหาได้ ซึ่งมีเลือกเยอะเลยนี่ผักสดๆอร่อยอร่อย ซึ่งอยู่โซนหลังๆของตลาดนะ ปลาก็มีนะปลาสดหมูสดก็มีซึ่งตลาดก็สะอาดนะผมเดินมาไม่เห็นหนูสักตัวนะปกติตลาดเราจะเห็นหนูเยอะนะแต่นี่ไม่เห็นเลยครับผม หรือจะมาโซนนี้นะโซนที่ขายข้าว ขายแกงมานั่งกินกันนะแต่ต้องมาช่วงเช้านะวันนี้ช่วงบ่ายเขาเก็บกันละ ซึ่งอาหารประเภทเส้นขนมจีนไก่ทอดอาหารตามสั่งหรือข้าวแกงก็มีนะ เยอะเลยครับผม มีกล่องทำบุญด้วยใครชอบทำบุญก็มาหยอดนะซึ่งศูนย์อาหารนี้ก็ห้ามสูบบุหรี่นะซึ่งสำหรับคนที่ชอบกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีนะตรงนี้ นี่แหละครับ เป็นศาลอะไรเนี่ย ของจีนนะครับผม เดี๋ยวเข้าดูกัน ผมก็เพิ่งมานี่แหละผมก็ไม่รู้ศาลอะไร เนี่ยครับผม มากราบไหว้ได้นะ มีเตาเหลาเอี้ยง ปึงเต๋ากงแปะกงอะไรเยอะเยอะแยะครับผม มากราบไหว้กันได้นะซึ่งอยู่ข้างศูนย์อาหารนะครับผม เนี่ยถึงดูจากพวงมาลัยก็มีผู้มากราบไหว้เยอะนะอีกคำถามหนึ่งที่คนเขาอยากรู้กันนะครับผม ถ้านำรถมาจะจอดไหนเนี่ยครับหลังตลาดก็มีลานจอดรถกว้างขวางเลยนะครับผมเนี่ยกว้างมากเลยครับ เนี่ย ลานกว้างเลยครับผม ซึ่งมาจอดรถได้นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าห้ามนำจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์เข้าในตลาดตรงนี้นะไปทางออกทางนู้นนะครับผมทางออกทางเข้านะ เนี่ยจะเข้ามาจอดเข้ามาทางนี้เลยครับผม เนี่ย ซึ่งมีที่จอดเยอะมากเลยนะครับ ในตลาดเนี่ย เนี่ยเนี่ยอยู่ใต้ตลาดเนี่ย เห็นปะ ซึ่งต้องเสียค่าจอดด้วยนะเนี่ยมีจุดรับบัตรจอดบัตรชั่วโมงแรกจอดฟรีนะครับสามชั่วโมงยี่สิบ สองชั่วโมงสิบบาท สี่ชั่วโมงแปดสิบนะเศษกองชั่วโมงคิดเป็นชั่วโมงแล้วคำถามมีว่าแล้วจะเข้ามาจอดมาทางไหนเนี่ยมาทางซอยนี้แล้วครับผม เนี่ย เดี๋ยวไปดูนะว่าซอยอะไร ซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางออกนะออกก็จ่ายเงินนะครับผม ซึ่งซอยที่เข้าไปจอดก็คือร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะครับผมเนี่ย ซอยเนี้ย เราจะจะสังเกตทางขึ้นลงรถไฟฟ้านะ ซึ่งเลยสถานีรถไฟฟ้ามานะ เนี่ยกลับเลยตรงแยกร้อยหนึ่งเลยสถานีรถไฟฟ้ามานะแล้วก็มาตรงที่เห็นบันไดทางขึ้นลงนะก็อยู่ก่อนถึงนะครับแบบเข้าในซอยนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเข้าไปตามซอยนี้นะแล้วก็จะเห็นทางเข้าออกตลาดนะ แล้วก็เข้าไปจอดได้เลยนี่แหละครับตลาดร้อยหนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็นะ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด love คอมเมนต์กันได้นะครับผมขอบคุณครับ